สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับวันนี้ลุงธัชพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับ วันนี้มาพบกันในงวดวันที่17 มกราคม 69วันนี้ครับลุงธัชจะมานำเสนอครับเป็นวิ่งล่าง2ตัว วิ่งล่าง2ตัวชน2สูตรครับ เท่ากับว่าเราจะได้อยู่2 2เป็น4ไปกลับก็จะ8หาง ใน8หางนี้ผมจะตัดด้วยเลข หลัก10ล่าง3ตัวเรามาดูกัน ผมจะทำเลขเด่นก่อนแล้วจะประกบด้วยเลขหลัก10ล่าง3ตัว ผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาครับเมื่อฝากและเตือนและทีนี้มาดูตัวสูตรและวิธีทำกันเลย สูตรนี้ สูตรที่1จะเป็นวิ่ง สูตรที่2ก็จะเป็นเลขวิ่ง ได้อย่างละ2ตัว ผมไม่ใช้110หน่วยครั้งที่4บวกรหัส99คำนวณจาก1พฤศจิกายนนะ6บวก9เป็น15บวกกัน3ตำแหน่งครับ0บวก9ได้9 9บวก6เป็น15ได้5 5บวก9ได้4นะครับ4มาบวก9อีกครั้งได้3เราได้แล้วครับ4กับ3ในชุดนี้ ส่วนชุดที่2ผมไม่ใช้หน่วยบน บวกหน่วยที่1 8บวก9เป็น17 8บวก9เป็น17 7บวก0เราจะได้ที่7 7บวก5เราจะได้2นี่ครับเราได้อยู่แค่นี้พี่น้องครับ ถ้าตั้งในแนวตั้ง สูตรหนึ่งจะได้ที่4สูตรหนึ่งจะได้ที่3อีกสูตรหนึ่งคือ7อีกสูตรหนึ่งคือ2จับชนกัน4 7 4 2 3 7 3 2ไปกับ2 2เป็น4ไปกลับจะได้อยู่8หางใน8หางนี้มีอะไรครับ คำนวณ16เอามาใช้16พฤศจิกาครับงวดนั้นรางวัลที่1นะ4 5 8 1 4 5 2ตัวล่าง ที่เรากำลังทำกันอยู่ออก37พี่น้องครับ ออก37นี่ครับ 3 7สูตรนี้มี3สูตรนี้มี7นี่ครับจะถูกที่3 7นะ มาครับเราถูกที่3 7สำหรับงวดนี้ มาไปต่อเลยครับผมพาคำนวณ16พฤศจิกาไปใช้1ธันวานะครับ เรามาดูกันครับ110หน่วยครั้งที่4บวกกัน9บวก3เป็น12 12บวก2เป็น24 4บวก9จะได้3 3บวก9จะได้2ส่วนอีกสูตรหนึ่งหน่วยบนบวกหน่วยครั้งที่1หน่วยบนคือ5 5บวก2ได้7 7ไปบวกรหัส0ได้7 7บวก5ได้2สูตรที่1ได้3กับ2สูตรที่2ได้7กับ2ถ้าแบบนี้เป็นงวดปัจจุบันพี่น้องครับ มีโอกาสที่จะมาสูงมากสำหรับเลข2เพราะมันชนกัน2สูตร ถ้าเราตั้งในแนวนี้เราจะได้ที่3และ2และ7และ2แบบนี้ คำนวณ1 16พฤศจิกาใช้1ธันวาครับ และงวดนั้นออก4 6 1 2 5 2 2ตัวล่างออก2 2เท่ากับตัวนี้ถูก2ตัวนี้ถูก2จับคู่ชุดจะได้ที่2 2เลยครับ นี่ มาครับมาดูต่อไปพี่น้องครับผมพาคำนวณ1ธันวาใช้16ธันวานะ110หน่วยครั้งที่4บวกกัน3ตำแหน่งนี้9บวก5ได้14 14บวก9ได้23ผลบวกเป็น3 3มาบวก9ได้2 2ไปบวก9ได้1สูตรนี้ได้2กับ1ส่วนสูตรที่2ผมให้ใช้หลักหน่วยบนคือ2ตัวนี้ มาวาง ตรงหลักหน่วยครั้งที่1 2บวก5เป็น7 2บวก5เป็น7ใส่7เข้าไปครับ7ไปบวก5เป็น2งวดนี้ชนที่2อีกแล้วครับเมื่อกี้ก็ชนที่2ตัวนี้ มันออก22ไปแล้วถ้าอย่างงวดนี้ มันคงจะไม่ออก2อีกแหละครับ22อีกแหละ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่เราจะรูดที่2มีโอกาสที่2จะมาเยอะมากสูงมากถ้ามันชนกันส่วนมากมันจะมาทันทีพี่น้องครับ และมันก็ออก7 6 3 8 9 5 2ตัวล่างออก52เรารูด2เราจะถูกในชุด19ชุดนะ แต่ถ้า2ไม่มานะพี่น้องนะออก17เราจะเหลือหางเดียวเลยนะ สรุปมันออก52ถ้าตั้งในแนวนี้ก็จะเป็น21และ72นี่ มาชนกันไม่มามาเฉพาะ2อย่างเดียว ออก52ตัวนี้ นี่ครับ มาต่อพี่น้องครับผมพาพี่น้องคำนวณ16ธันวาไปใช้1 16ธันวาไปใช้2มกรา บวกเลยครับ4บวก9บวก4เป็น13 13บวก4เป็น27 7ไปบวก9ได้6 6ไปบวก9ได้5สูตรนี้ได้6กับ5สูตรที่2ให้ใช้หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่1หน่วยบนเป็น5 5บวก1เป็น6 6ไปบวกรหัส0ได้6 6ไปบวก5ได้11เราได้แบบนี้ครับ ถ้าเราไปตั้งในแนวตั้งเราจะได้ที่6 5และ6 1งวดนี้ชนกันที่6พี่น้องครับ ชนกันที่6ถ้าเป็นงวดปัจจุบัน จะแนะนำให้รูด6จะชัวร์ที่สุด หรือถ้า6ไม่มาจะออก51ทันที และงวดต่อมาครับ2มกราพี่น้องครับออก8 3 7 7 0 6 2ตัวล่างออก1 6เราได้รูด6แต่บังเอิญครับถ้าจับชุดสูตรนี้ เราจะถูกที่1661เลย นี่เพราะตัวนี้ก็มี6ตัวนี้ก็มี6สรุปชุดที่2นี้มาทั้ง1และ6มาทั้ง1และ6เลย แล้วทีนี้ครับมาดูกันครับว่างวดต่อมาจะเป็นงวดปัจจุบันซึ่งเราจะนำไปใช้จริงนะ เราจะนำไปใช้จริง มาดูซิว่าสูตรมันจะเดินต่อไหมสำหรับวิ่ง2ตัวมา1ตัวไปเลยครับ 6บวก5เป็น11 11บวก7เป็น18 8ไปบวก9ได้7 7ไปบวก9ได้6 8บวก9ได้7 7บวก9ได้6สูตรนี้มาแล้วครับ7กับ6พี่น้องครับ ส่วนสูตรที่2หน่วยบนคือ6เอา6มาวางเลย6บวก4ได้0เอา0ไปบวก0จะได้0 0ไปบวก5จะได้5นี่ครับ เราได้มาแล้วครับแบบนี้ผมจะตั้งที่7กับ6เป็นหลักก่อนนะ ถ้า7มาเราจะชนที่7 0 0 7ไปกลับนะครับเลขวิ่งเลขเด่น เลขวิ่งเลขเด่นพี่น้องจะต้องกลับตัวด้วย7 0 0 7 7 5 5 7และ6 0 0 6 6 5และ5 6นี่ครับได้แบบนี้พี่น้องครับ ได้มาใน8หางนี้ แล้วทีนี้ถ้าใน8หางนี้ผมว่ามันเยอะเกินผมจะตัดด้วยตัวนี้ครับ เรามาดูครับถ้าผมจะให้สูตรนี้ให้พี่น้องไปตัด ผมจะให้บวก110ครั้งที่3ให้บวก100กับ10นะตัวนี้ครับ100กับ10บวก0บวก1บวก1จะได้อยู่3ตัว3ตัวนี้จะมาตัดชุดนี้ได้ยังไงครับอย่างงวดนี้คำนวณ16พฤศจิกาใช้1ธันวางวดนี้1บวก1ได้2เราจะได้2 3 4นี่นะ2 3 4งวดนี้พี่น้องครับไม่เอื้อให้เราเลยเพราะว่ามันติดหมดเลย3กับ4มาติดในนี้ และ2ก็มาติดในนี้ มันจะออก3 7 2สูตรนี้ชนกันที่3 7พอมาสูตรนี้ก็3ตัวนี้จะมา ชนที่3 7แต่มันยังได้เท่าเก่ามาดูงวดต่อมาครับ3บวก8ได้11ได้1นะครับเราจะได้ที่1บวก1ได้2บวก1ได้3เราจะได้1 2 3งวดนี้3กับ2มาติดในหลัก10และ2มาติดในหลักหน่วย 37 32 27 22จะได้อยู่แค่นั้นจาก8หางก็จะเหลือลงมาน้อย และมันก็ออก2 2อันนี้ก็ถูก2ตัวนี้ แสดงว่าสูตรนี้เดินหลัก10 2งวดแล้วนะ อันนี้มา3และงวดนี้ก็10เราจะถือว่ามันอยู่10ก็ได้และหน่วยก็ได้ลองดูงวดต่อมาครับมันจะอยู่ที่หลักไหนสูตรนี้ของเรา มางวด1ธันวามาใช้16ธันวา110ครั้งที่3จะเป็น1บวก3นะงวดนี้1บวก3ได้4ครับ1บวก3ได้4เราใส่4ลงไปบวก1ได้5บวกอีก1ได้6ได้4 5 6เอาแล้วสิ ถ้า4 5 6มาสูตรนี้มันชนที่2พี่น้องครับ ชนที่2ปกติถ้าชนแบบนี้เราจะรูดอยู่19ตัว เราจะรูด2อยู่19ตัวแต่ในนี้ได้4 5 6ถ้า2มันมามันจะมาแค่4 2 5 2 6 2ไปกลับก็จะอยู่แค่3 3ก็จะเป็น6ก็จะได้แค่6หางเท่านั้นและมันออกอะไรพี่น้องครับ มันออก5 2 2สูตรนี้ชนกันได้ตัววิ่งและเอาตัวนี้มาตัด5จะอยู่ในหลัก10อ่ะมันเดินหลัก10 3งวดเลยนะพี่น้อง แต่งวดนี้เราก็ถือว่า10หรือหน่วยก็ได้ แต่อันนี้3ตัวนี้มาในหลัก10 2ตัวนี้มาหลัก10ได้หลักหน่วยได้และ5ตัวนี้มาในหลัก10 5 2อ่ะลองดูอีกสักงวดครับมันจะมาหลักไหนกันแน่สำหรับตัวที่เราจะมาตัดตัวนี้นะพี่น้องนะ110ครั้งที่3บวกเลยครับ0บวก1ได้1 1บวก0ก็จะได้1บวก1จะได้2บวก1จะได้3ถ้ามองแบบนี้มีสิทธิ์ที่1นี้ จะอยู่ในหลัก มาชนใน1ในนี้2กับ3ไม่มา ถ้า1มา มีโอกาสที่จะได้6 1 5 1 1 6 1 5เท่านั้นครับ หรืออีกกรณีหนึ่ง6มันชนกัน เราอาจจะเอามาชนที่6 2 6 3ก็ได้ เอา1ชนไปแล้วนะ1มีในสูตรนี้เราจะได้1 5 5 1 1 6 6 1 4หาง หรือถ้า1ไม่มาสูตรนี้มันชน เราก็จะเอามาชน6 2 2 6 6 3 3 6เท่านั้นพี่น้องครับ และมันก็ออก1 6สรุป ตัวนี้ เดินในหลัก10 2 3 4ออก3 7มา3ในหลัก10 1 2 3ออก2 2มา10ถือว่า10ก็แล้วกัน4 5 6มา5 2มา10และงวดนี้1 2 3ออก1 6มา1ในหลัก10และงวดปัจจุบันนะทีนี้เรามาดูกัน งวดปัจจุบันพี่น้องครับลุงทัศน์ให้ใช้110ครั้งที่3บวกกันงวดนี้2บวก8จะได้0เอา0ไปบวกรหัส0 0บวก1ได้1บวกอีก1ได้2โอ้พี่น้องครับ ถ้ามันเดินนะถ้าสูตรนี้เดินนะจะเหมือนกับงวดนี้เป๊ะเลย จะเหมือนกับงวดนี้เป๊ะเลย เหมือนยังไงครับมันชนสูตรนี้สูตรเดียว1แต่งวดนี้0ตัวนี้มาชนที่สูตรนี้ เท่ากับว่าเราจะเน้น0ได้ไหมงวดนี้ เราจะเน้นที่0ได้ไหม และตามไทม์ไลน์นะครับถ้ามันเดินมันจะอยู่ในหลัก10เท่านั้น3 7มา3 2 2มา5 2มาหลัก10 1 6มาในหลัก10งวดนี้0 1 2ถ้า0อยู่ในหลัก10อย่างที่เราคาดการมีตัวไหนมั่ง จะเหลือ2หางเท่านั้นนะ นี่ถ้ามันอยู่ในหลัก10นะ ถ้ามันอยู่ในหลัก10พี่น้องครับมันจะเหลือแค่06กับ07เท่านั้น หรือใครอยากจะใช้ทั้ง8ชุดนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้ามาชนสูตรนี้เราจะเน้นที่0อีก0ตัวหนึ่งก็คือ70กับ60ก็เป็นตัวกันก็ได้ แต่ถ้ามันเดินอย่างที่ผ่านมามันชอบอยู่ในหลัก10มันยังไม่ไปหลักหน่วยเลยมีงวด22งวดเดียว เพราะมันออกเบิ้ล22เนาะ มาครับ นี่คือเลขวิ่งล่าง2ตัวเมื่อชน2สูตร สูตรที่1ชนแล้วได้6กับ7สูตรที่2ได้0กับ5เมื่อมาตั้งกัน เพื่อจะจับคู่ชน เราตั้งที่6กับ7ไว้เอามาชน0กับ5ทั้งหมด2 2เป็น4ไปกลับแล้วจะได้อยู่ใน8หาง ถ้าใน8หางนี้ตัดด้วยเลขสูตรนี้ บวก110ที่3บวกรหัส011 งวดสุดท้ายได้012 012มาชนสูตรนี้จะได้ที่0ตัวเดียว ถ้า0มาชนสูตรนี้ถ้าสูตรนี้มานะเราจะได้แค่0607หรือจะเป็น7060ก็สุดแล้วแต่พี่น้องจะใช้ แต่มันได้แบบนี้พี่น้องครับ มาครับ อ่ะก็วิเคราะห์กันพอหอมปากหอมคอสำหรับเลขวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว อ่ะตามต่อเลยครับว่ามันจะมาไหมงวดวันที่17เย็นๆเรามา ลุ้นกันอีกทีนะครับ มาพี่น้องครับคงจะพอแค่นี้แหละ ผมลุงทัศน์ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคน ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมางวดนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ